สวัสดีครับ จาก Green VCI ครับ วันนี้เราจะมาอธิบายหลักการทำงานของสารป้องกันสนิม โดยเปรียบเทียบกับแผ่นน้ำหอมปรับอากาศนะครับ แผ่นน้ำหอมปรับอากาศที่มีขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ เช่นวันนี้เรายกตัวอย่างแผ่นน้ำหอมปรับอากาศรูปหมีนี้นะครับ ซึ่งปกติเราก็จะใช้อยู่ใน รถยนต์หรือตู้เสื้อผ้านะครับ โดยหลักการทำงานของแผ่นน้ำหอมปรับอากาศก็คือจะปล่อยโมเลกุลของไอ ระเหยของน้ำหอมออกมานะครับ เพื่อสร้างกลิ่นหอมอยู่ในพื้นที่ปิดนะครับ เพียงเราใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ เราปิดฝาไว้ หอมก็จะระเหยอยู่ภายในกล่องนะครับ สามารถสร้างกลิ่นหอมให้กับ สิ่งของที่อยู่ภายในกล่องได้ โดยหลักการเดียวกันนี้นะครับของ 3 VCI ก็ จะปล่อยโมเลกุล แต่เป็นโมเลกุลที่ใช้ สร้าง ชั้นฟิล์มเพื่อป้องกันสนิมนะครับ เช่นตัวแรกเป็น vcidiffuser นะครับ ตัวที่ 2 เป็น VCI Powder นะครับ เป็น เกล็ดนะครับ เป็น ลักษณะเหมือนเกล็ด กาแฟ ตัวที่ 3 เป็น vcidesiccant นะครับ ลักษณะเป็นเม็ด กลมๆนะครับ ตัวแรกนะครับ vcidiffuser หรือ vciemitter หลักการทำงานก็คือสามารถใช้จัดเก็บชิ้นส่วนโลหะในพื้นที่ปิด ใช้งานได้ง่ายมากครับ เพียงแค่วางลงไปในกล่องหรือภาชนะปิด ปิดฝาไว้นะครับ เพียงเท่านี้ก็ช่วยป้องกันสนิมได้ยาวนาน 1-2 ปีเลยนะครับ ส่วนตัวต่อมาเป็น VCI Powder นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นแบบ Granule Type หรือเป็นเกล็ดนะครับ เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ เกิดอาการจับตัวเป็นก้อนนะครับ เมื่อเจอความชื้น หลักการทำงานแบบเดียวกันครับ เพียงแค่วางซองของ vcipowderpack ลงไปในภาชนะแล้วปิดฝานะครับ ก็ช่วยป้องกันสนิมได้ยาวนาน 1-2 ปี ตัวต่อมาจะเป็น vcidesiccant นะครับ สารดูดความชื้นและป้องกันสนิมในตัวเดียวกัน เรียกว่าทำงานแบบ 2 in 1 เลยนะครับ วิธีการทำงานก็ง่ายดายครับ เพียงแค่วางซอง vcidesiccant ลงไปในภาชนะปิด เช่นในกรณีก็เป็นกล่องพลาสติกนี้นะครับ ปิดฝาให้สนิท เพียงเท่านี้ก็ช่วย ป้องกัน ชิ้นส่วนโลหะ จาก การเกิดสนิมได้ยาวนาน 1-2 ปีครับ ในคลิปต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการทำงานของ VCI ตัวอื่น